พร้อมจะสนุกกับภาษาและวัฒนธรรมจากรอบโลกไหม นี่คือ BFL Easy Talk รายการที่จะพาคุณไปเรียนรู้ภาษาและวัฒนธรรมต่างประเทศ
Здравствуйте!
ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการ
BFL Easy Talk
แหมวันนี้พิธีกรมาครบทีมกันหมดเลยนะครับเนี่ยรุ่นใหญ่อย่างพี่ก็มาด้วย
ใช่แล้วค่ะวันนี้พวกเรามีตอนพิเศษสุดอลังการนะคะ ที่ทุกคนเนี่ยจะต้องตื่นตาตื่นใจอย่างแน่นอนค่ะ
และทีมของเราก็คือ
เทศกาลรัสเซีย ทุกคนรู้ไหมคะว่าเทศกาลรัสเซียเนี่ยมีความหลากหลายมากๆ ทั้งสนุกทั้งอบอุ่นแล้วก็แฝงความหมายที่ลึกซึ้งด้วยค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นเทศกาลที่มีสีสัน กิจกรรมสุดมันหรือว่าอาหารสุดฟิน บอกเลยว่าห้ามพลาด
โอ้ยตัวจริงเรื่องกินอย่างพี่นี่จะพลาดได้ยังไงครับเอ้ยแต่ว่าได้ข่าวว่ามีแพนเค้กรัสเซียด้วยใช่ไหมครับ พี่อะขอจองไว้ก่อนเลย
แต่ใจเย็นก่อนค่ะพี่ปอน เราจะพาทุกคนเนี่ยไปรู้จักกับสี่เทศกาลสุดปังของรัสเซียนะคะ ทั้งสนุกแล้วก็ได้ความรู้ใหม่ด้วยค่ะ
และยังมีเกมสนุกๆนะคะ อย่างเกมกล่องปริศนาและก็ flashcard คำศัพท์ด้วยนะคะ บอกเลยนะคะว่าทุกคนเนี่ยจะไม่ลุกไปไหนแน่นอน
โอ้ฟังดูน่าสนุกใช่ไหมครับเนี่ยแต่ว่าเดี๋ยวก่อนเพราะว่าท้ายคลิปของเราจะมีเซอร์ไพรส์นะครับ
อยากรู้ใช่ไหมคะว่าเซอร์ไพรส์คืออะไร บอกเลยว่าห้ามพลาด เพราะฉะนั้น
ไปกันเลย ไปเลยค่ะ เทศกาลรัสเซียอันแรกที่เราห้ามพลาดเลยเนี่ยเทศกาลอะไรอ่ะ
เดี๋ยวอย่าบอกนะว่าเป็นเทศกาลที่กินแพนเค้กทั้งสัปดาห์
ใช่แล้วเทศกาลมาเลนิซ่าถ้าทุกคนพร้อมกันแล้วไปดูกันเลยค่ะ เทศกาลแรกนะคะมัสเลนิซ่าค่ะ เป็นเทศกาลพื้นบ้านของรัสเซียนะคะ เป็นสัปดาห์การเฉลิมฉลองก่อนการเข้าสู่เทศกาลถือศีลอดใหญ่ค่ะ จุดประสงค์ของเทศกาลนี้นะคะ ก็เพื่อขับไล่ฤดูหนาวและต้อนรับฤดูใบไม้ผลิค่ะ โดยคนรัสเซียนะคะ เขาเชื่อกันว่าฤดูหนาวจะมาพร้อมกับความโชคร้ายและโรคภัยไข้เจ็บค่ะ ส่วนฤดูใบไม้ผลินะคะ สื่อถึงความอุดมสมบูรณ์และการเริ่มต้นใหม่ค่ะ กิจกรรมเด่นๆนะคะ ก็คือการทานแพนเค้กหรือบรีนี่ค่ะ แพนเค้กกลมๆ เปรียบเสมือนกับดวงอาทิตย์ค่ะ โดยเขาเชื่อกันว่าถ้าเราทำแพนเค้กออกมาได้ดีเนี่ย จะทำให้เราโชคดีกันไปตลอดทั้งปีเลยค่ะ และยังมีกิจกรรมสนุกๆอีกหลายอย่างนะคะ เช่น รถลากสามม้า การเล่นหิมะต่างๆ ค่ะ แต่ที่เป็นไฮไลท์นะคะก็คือการเผาหุ่นฟางชูเชลามัสเลนิซีค่ะ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของการขับไล่สิ่งชั่วร้ายออกไปค่ะ เทศกาลนี้นะคะ นอกจากจะสะท้อนถึงความสนุกสนานแล้ว ยังสะท้อนถึงความเชื่อและความศรัทธาอีกด้วยค่ะ
โอ้โห แค่พูดถึงแพนเค้กเนี่ยก็หิวแล้วว่า
แต่เทศกาลต่อไปเนี่ยไม่ใช่แค่ของกินละ แต่เป็นเทศกาลอันศักดิ์สิทธิ์หรือที่เราเรียกกันว่า Russian Orthodox Christmas ไปดูกันเลย เทศกาลต่อมานะคะ Russian Orthodox Christmas ค่ะ เป็นวันคริสต์มาสตามปฏิทินจูเลียนที่จัดขึ้นทุกๆ เจ็ด มกราคมของทุกๆ ปีค่ะ ประเพณีนะคะมีมาตั้งแต่ศตวรรษที่ สิบ หลังจากที่รัสเซียเนี่ยได้รับศาสนาคริสต์มาจากไบแซนไทน์ค่ะ โดยก่อนถึงวันจริงนะคะ ผู้คนนะคะจะถือศีลอดนานกว่า สี่สิบ วัน แล้วก็พิธีหลักเนี่ยคือวันที่ หก นะคะ ผู้ศรัทธาเนี่ยจะเดินทางไปที่โบสถ์และจะร่วมพิธีกรรมที่เรียกว่า Bogoslushenie ตลอดทั้งคืนค่ะ ในโบสถ์นะคะก็จะตกแต่งด้วยเทียนแล้วก็ภาพอีโกนาหรือว่าภาพไอคอนศักดิ์สิทธิ์นั่นเอง เพื่อสร้างบรรยากาศความศรัทธาแล้วก็ความศักดิ์สิทธิ์นั่นเองค่ะ และในวันที่ เจ็ด นะคะ ก็จะมีการกินอาหารค่ะ สิบสอง อย่างที่เราเรียกว่าสเวตายาเวเชเรีย เพื่อรำลึกถึงสาวกพระเยซูค่ะ โดยตามบ้านเรือนนะคะ ก็จะมีการตกแต่งด้วยต้นคริสต์มาสค่ะ แล้วเด็กๆเนี่ยก็จะร้องเพลงไปตามบ้านค่ะ แล้วก็อาจจะได้รับขนมหรือว่าเหรียญเล็กๆเป็นของรางวัลค่ะ เทศกาลนี้นะคะ ไม่ได้สะท้อนแค่ความศรัทธาหรือว่าความเชื่ออย่างเดียวเท่านั้น แต่สะท้อนถึงความอบอุ่นในครอบครัวด้วยค่ะ
ว้าว คริสต์มาสรัสเซียเนี่ยอบอุ่นจริงๆ น่าไปมาก
จริงค่ะ แต่เทศกาลต่อไปเนี่ยคนละ feel เลยจากที่เราเนี่ยร้องเพลงคริสต์มาสกัน เปลี่ยนเป็นตะโกนอูรากันค่ะ
ใช่ค่ะ Victory Day นะคะ เป็นวันแห่งความกล้าหาญและก็การรำลึกที่ยิ่งใหญ่ของชาวรัสเซีย ถ้าพร้อมแล้วไปฟังกันเลย เทศกาลที่ สาม นะคะก็คือ Victory Day หรือว่า День Победы ซึ่งตรงกับวันที่ เก้า พฤษภาคม เป็นวันเฉลิมฉลองชัยชนะของสหภาพโซเวียต ในสงครามโลกครั้งที่ สอง และเป็นวันแห่งการระลึกถึงความเสียสละของชาวรัสเซียที่สูญเสียประชากรกว่า ยี่สิบสี่ ล้านคน กิจกรรมสำคัญคือ ขบวนพาเหรดทางทหารหรือว่าปาราดที่จัตุรัสแดง พร้อมด้วยรถถัง เครื่องบิน และทหารผ่านศึก ร่วมแสดงพลังแห่งชาติ ผู้คนจะติดริบบิ้นสีดำส้ม หรือว่า Георгиевская ленточка เป็นสัญลักษณ์แห่งความกล้าหาญ และร่วมเดินขบวน Бессмертный полк ถือภาพถ่ายญาติ Фотография ветерана ที่เคยร่วมรบ พร้อมวางดอกคาร์เนชั่นสีแดง หรือว่า Красная гвоздика เพื่อแสดงความเคารพ ค่ำคืนปิดท้ายด้วยการจุดดอกไม้ไฟ หรือว่า Salyut ทั่วประเทศ เป็นการเฉลิมฉลองชัยชนะ และรวมพลังรักชาติอย่างแท้จริงค่ะ
โอ้โหขนลุกมากคือเทศกาลเขานี่แบบยิ่งใหญ่มากคือรู้สึกว่าภูมิใจแทนพวกเขาเลยอะค่ะ
เอาล่ะ ก่อนจะปิดท้ายในวันนี้นะคะ เรายังมีอีกหนึ่งเทศกาลนะคะ ที่ชาวรัสเซียเนี่ยรอคอยมากที่สุดในรอบปี
อืม
นั่นก็คือ Orthodox Easter หรือว่าปาสคานะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปฟังกันเลย และเทศกาลที่ สี่ นะคะก็คือ Orthodox Easter หรือว่าปาสคานะคะ คือเทศกาลศาสนาที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุดของคริสตจักรออร์โธดอกซ์จัดขึ้นเพื่อเฉลิมฉลองการฟื้นคืนพระชนม์ของพระเยซูคริสต์ ผู้คนจะเตรียมตัวด้วยการถือศีลอด สี่สิบแปด วัน ก่อนเข้าร่วมพิธีกรรมกลางคืน หรือว่านัชนายาสลูชบาที่โบสถ์หรือเรียกว่าเซรกับ ซึ่งเต็มไปด้วยบรรยากาศแห่งศรัทธา เมื่อถึงเที่ยงคืน ทุกคนจะกล่าวว่าคริสโตสวาสเครียสและตอบกลับด้วยว่า วาอิสทินูวาสเครียสเป็นการประกาศถึงการฟื้นคืนของพระคริสต์ อาหารประจำเทศกาลคือ ขนมปังคูลิช ชีสหวาน ปาสคา และไข่สีสันสดใส คลาเชนีไยซาซึ่งจัดใส่ตะกร้า ปาสคานายาคาร์ซีนา เพื่อมอบเป็นพรและความหวัง เทศกาลนี้สะท้อนทั้งศรัทธา ความอบอุ่นในครอบครัว และการเริ่มต้นใหม่ในชีวิตค่ะ
ก็ครบกันแล้วนะคะ กับสี่เทศกาลสุดปัง มีหลายรสชาติมากไม่ว่าจะเป็นเรื่องความเชื่อศาสนา หรือความลึกซึ้งอะไรต่างๆ เอ่ยใด เมจิเนี่ยชอบเทศกาลไหนที่สุดคะ
ชอบ Orthodox Easter ค่ะ เพราะว่ามันมีไข่อีสเตอร์ทุกคนแบบมันน่ารักมาก
น่ารักมากเลยเนาะ
ใช่ใช่
และในช่วงต่อไปเนี่ยเมจิเนี่ยจะมีอะไรอะไรสนุกสนุกเซอร์ไพรส์เพื่อนๆอีกไหมคะ
ห้ามพลาดนะคะทุกคนเพราะว่าช่วงต่อไปเนี่ยจะเป็นช่วงเกมกล่องปริศนาแล้วก็ flashcard คำศัพท์ด้วยนะคะ
ถ้าพร้อมแล้ว ไปกันเลย
เอาละครับทุกท่านหลังจากที่เรารู้จักกับเทศกาลสุดปังรัสเซีย สี่ เทศกาลกันไปแล้ว เราจะมาร่วมเล่นเกมกันนะครับ ซึ่งเกมในวันนี้ของเราก็คือ
Mystery Box
เอาละครับ ก็ Mystery Box ก่อนที่ผมจะไปแนะนำกติกานะครับ ผมขอแนะนำตัวก่อนก็คือผมปอนครับเป็นพิธีกรแล้วก็
เมจิค่ะ พิธีกรเหมือนกันค่ะ
มุกค่ะพิธีกรเหมือนกันค่ะ
เกียรติครับจากสำนักกรรมาธิการสามครับ
มาดุลีนค่ะ จากสำนักกรรมาธิการสองค่ะ
ลูกหยีค่ะ จากสำนักภาษาต่างประเทศค่ะแฮมมี่ค่ะ จากสำนักภาษาต่างประเทศค่ะ
น้ำจากสำนักภาษาต่างประเทศค่ะ
อ่า ก็รู้จักกันไปแล้วครับ ทีนี้เรามาร่วมเล่นเกมกันไปเลย
เย้
เอาละครับ หลังจากที่เราได้รู้จักกันไปแล้ว ผมขออธิบายกติกากันหน่อยนะครับ เราจะมีกล่องอยู่หนึ่งกล่อง ซึ่งในกล่องนี้จะบรรจุภาพอยู่ทั้งหมด สิบ รูปภาพด้วยกัน เป็นรูปภาพจาก สี่ เทศกาลที่เรารู้จักกันไปแล้ว ซึ่งผมจะขอแบ่งเป็น สอง ทีม ถ้าสมมติว่าทีมไหนตอบคำถามได้มากสุด ทีมนั้นก็จะเป็นฝ่ายชนะไปเลยครับ ทีนี้พิธีกรทั้งสามท่านจะลงไปช่วยใบ้คำให้ด้วยนะครับผม โอเค ถ้าพร้อมแล้ว ไปเริ่มกันเลย เย้
เอาละกดเอาละเอาละ
เอาละครับ เรามาเริ่มเล่นเกมแรกกันเลย ดูซิว่าในกล่องนี้จะมีรูปภาพอะไรบ้างรูปแรกครับผม
อุ้ยอะไรอ่ะ
เป็นอะไรนะ
เอางี้เทศกาลอะไรก่อน
อ่ะมามา
อืม
มันมีใครปอปาอ่ะปอปา
ปัสเลยปัสเลยปัสปัส
อ่าทีมสองได้คะแนนไปก่อนเลยนะครับ
อ่า
อันนี้ก็น่าจะง่ายเหมือนกันนะ
น่าจะต้องอยู่ในวันอะไรนะ เออ
ภาษารัสเซียว่า
ภาษา
เป็นเป็นดินปลาอะไร
ปลา
ปลาเบียร์อะไร
ปลาหัวแตกโอ๊ย
ปลาอะไรปลาอะไรปลาเบียร์อะไร
กระดกอะไรอ่ะ
ปลาปลาเจรา
ปลาเบียร์มันถ้าไม่ดื้อแต่ว่าไม่ดื้อแต่เราแบบถูกแล้วปลาปลาเบียร์
เออเบียร์ด้วยครับผมมันก็คือวาสลิก้าครับผมก็คือดอกคาร์เนชั่นที่ใช้ประดับในวันของ Victory Day คือ День Победы นั่นเอง
อ่าเอไปกันที่สาม
อ่าแหมรูปนี้
โอ้โห อันนี้น่ากลัวมาก
เทสเวท
เอาเท้าลา
รา
เจราน่า
Фотография ветерана นะครับผมก็คือรูปถ่ายของทหารผ่านรูปนี้คือคุณแน่นอน
คริสออร์โธดอกซ์
อ่า
เมาแล้วเป็นยังไง
เซเซเซครับ
อ่าถูกต้องครับ
โอ้ยมาแล้วเนี่ย
เชียร์ครับครับ
สองต่อสองแล้ว
โอ้รูปนี้
อืมน่ากลัวมาก
โอ้โห
โอ้ไอทรัสอะไร
ม้าเมือง
แล้วเดี๋ยวนะคะ
ก้า
เฮ้ยใกล้เคียงไม่ใช่คอสทำแล้ว
ทอย
เก่งมากเลยครับหัวไวมากอ่ะลืมเฉลยเลยโตรก้าครับผมโตรก้าเป็นรถลากสามม้าครับผมอยู่ในเทศกาลอะไรมัสเลนิซ่า อืม
อืมอันนี้อะไร
ไม่เคยเห็นมาก่อนเลย
มันต้องอยู่ในเทศกาลเดียวกับไข่
ได้หนึ่งชุด
ไข่หรือเปล่า
อีสเตอร์หรือเปล่า พิธี
ตอนตอนไหนกลางวันหรือกลาง
กลางคืน
อ่าตอนกลางคืนเนี่ย
คืนกลางคืนภาษารัสเซียว่าอะไรครับ
น็อต
เฮ้ย
นอชนานอช
เออ ถูกต้อง
นี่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 
รถนายา
เฮ้ย
อีกคำนึงอีกคำนึง
อะไร
ลูด
รูดอะอะไร
โอ้ย
สลัดสลัด
สติไม่ดี
อบ
สบ้าสลัด
สติไม่ดีสบ้าสติอะไร
สลัดฮะ
อ่ะ เออ
เราได้มาครึ่งหนึ่งแล้วเสียใจไป
Ночная служба ครับผมผมให้ไปเลยคนละครึ่ง
อ่า
เอ อก็คือแสงเทียนกลางคืนนะครับผมเป็นพิธีสวดมนต์กลางคืนในเทศกาลปาสคาครับผม
อ่า
โอ้รูปนี้ง่ายเลย
ซันนุย
ซันเซียซันเซียเทศกาลอะไรก่อน
ตอนนี้
มัสเล
อ่ามาเลนิซาถูกต้องครับ
มัสเล อ่า อ่า
คำศัพท์นะ
คำศัพท์ซัน
เสียเสีย เสียเสีย
เฮ้ยโอ้ เจ๋งเลย
มามืดมามืดมามืด
ครับผม แปลว่าดวงอาทิตย์ครับ
อ่า
ร้อนๆไปแล้วเมื่อกี้
ซีมา
ใช่อยู่ในฤดูหนาวท่าทางจะชอบมาก ทำไมครับกำลังแบบ
แบบโอ้ยหิมะมันหนัก
เออ
เป็นพิเศษ หิมะตกหนักในรัสเซียคืออะไร สเนียสเนียอะไร
อ่ะเสนีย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 
สเนียอะไร
สเนป
เดี๋ยวมันต้องมา
สเนีย
เสนียกระปาดครับผม สูสีมากครับ
สูสีมาก
ตอนไหนครับเนี่ยไม่เห็นรู้เรื่อง
ชื่ออะไรนะ อะไรอย่างนี้ยก
ชู
ชูชูเออชูบ้า
เออ
ชูบ้าก็คือเสื้อคลุมขนสัตว์อยู่ในเทศกาลรัชเจสโวก็คือคริสต์มาสนั่นเองนะครับผม
มา อย่างนี้
ไหนๆก็พูดถึงคริสต์มาสแล้วใบ้มาขนาดนี้
เดสมารุ
ใกล้เคียง
มาสลับโอหรือเปล่าเด
เดสมารุ
อ่า
สมา
นิดเดียว
สูสีมากสองทีม
สูสีจริงๆ
อ่าถูกค่ะ
เดียมาโรสครับผมก็คือซานตาคลอสเวอร์ชันรัสเซียหมดแล้วครับรูปเมื่อกี้
คะแนน
เก่งมากเลยทั้งคู่
ถูกค่ะ
สูสีเท่ากันเลย เอาละครับเกมแรกก็จบกันไปแล้วแหมเรามาต่อกันเกมที่สองเลยดีกว่าเกมนี้ก็คือเกม Flash Card ครับผมการ์ดเนี่ยเราจะมีทั้งหมดสิบ Flash Card เป็น Flash Card คำศัพท์นะครับจากสี่เทศกาลที่เราเพิ่งเรียนรู้กันไปนั่นแหละครับทีนี้เดี๋ยวเรามาลองทายกันเลยดีกว่าเรามาเริ่ม Flash Card แรกกันเลยดีกว่า รู้ไหมครับว่าคำนี้มันแปลว่าอะไรโอ้ใกล้เคียงโบแต่
มันเป็นโบสีเกือบดำส้มอ่ะต้องอยู่ในเทศกาลแหละ
แต่
ไม่ใช่เทศกาลเดียวกับที่แบบ อุระ
ต้องมีแบบดอกคาร์เนชั่น
วันที่ไม่ใช่นะไม่รู้ภาษารัสเซีย
วิกตอรี่วิก
ดีอะไรดีอะไรปลาอะไร
ปลา
บีดินปลา
กระโดด
ปาบิบี
เอ้ย День Победы เก่งมากเลยแล้วเขาติดอะไรกันใน
ว่า
День Победы
เนี่ย
ติดบอล
ดอก
สี่
อีกคำนึงอีกคำนึง
คำนึง
ดอก
อีกคำนึงที่ไม่ใช่โบอีกคำนึง
ที่
ริบบิ้น
อ่า
อ่า เก่งมากครับ
ทีนี้ได้ไปมาค่ะ
ก็คือ เยตัชการิบบิ้นครับผมเห็นแล้วหิวแน่นอน
หืม
แพนเค้ก
อืม
มาเลยเทศกาลอะไร
เก่งมาก
ซ่า
อะไรนะอ่า
เออ เป็นแพนเค้กก็คือ блины นั่นเองครับผม
เออ
อ่าเลย
แล้วก็อีสเตอร์
อืม
ไม่ใช่
อะไรครับ
ไข่
ไข่ครับผม แต่ว่ามันก็คือยายซ่า อยู่ในเทศกาลอะไรครับ ถูกต้อง เขาเก่งกันอีกแล้ว ต้องแบบยากๆแล้วอันเนี้ย
ดอกไม้ไฟ
อืมเฮ้ย พลุไฟ โอ้โหทำไมเขาเก่งกันอย่างนี้ คือสยุทธครับพลุไฟก็คือจุดในเอ่อเทศกาลไหนครับ
เทศกาล
จีน
จินปาเบดี
ปาเบดี้อ่าก็เหมือนเฉลยแล้วครับ อันนี้
ถ้วยรางวัล ชัยชนะ
อ่าถูก ชัยชนะครับผม เพราะว่ามันคือ Победа Победа แปลว่าชัยชนะตรงตัวครับผม День Победы ก็คือ Day of Victory ก็คือ Victory Day ก็คือ วันแห่งชัยชนะนั่นเอง
ใช่แล้ว
มาอันนี้
พระเยซู
ใกล้เคียง
แต่มันไม่ใช่
แต่เป็นไออะไรไอ
ไอที่มันเป็นแบบสัญลักษณ์ต้องเรียกอะไร
ไอ ไอไอคอน
ตอบมาแล้วครับว่า
เออ
โอ้โห ทีมนี้เขาเก่งจริงๆสุดยอดก็คืออีโคนาไอคอนศักดิ์สิทธิ์ครับผม อันเนี้ยยากพี่ว่ายากแต่น่ากิน
เดีย
เป็นทีเรียล
เป็นอะไร
แป้ง
ข้าวสาลี
ไอ้ปัง
อ่าขนมปังแต่
ในเทศกาลอะไร
เทศกาลอะไรตรงตัวเลย
เนี่ยใน
อะไรอะไร
ขนมปังจะจะจะก้าปังอะไรต้อง
อ่ะปัสก้าใช่แล้ว อันนี้อะไร
ข้างหน้าข้างหน้าคือ
เอามารวมกันเป็น
เอามา
ขนมปัง
ถูกเออนั่นแหละ
ไม่ใช่แชร์กัน
จริงๆเฉลยในเนี้ย
อีสเตอร์อะไร
เทศกาลปัสกา
ถูกต้อง บอกนะว่าตรงตัว
ใช่
แอสแฮร์ปาสกาตรงตัวเลยครับคำสุดท้าย คำนี้ยาก
ในเทศกาลอะไรอ่ะเทศกาลแรกอ่ะ
คุกิรัน
คุกกี้มายังไงครับเนี่ย
อะไรเป็นอะไรที่เขาบอกว่า
เออเออ
เขาเขาเขา
เออเออใช่ใช่
เขาฟาง
โอ้โห คุณฟางครับพุทธาคุณฟางโอ้โหที่เอาละครับ เกมของพวกเราในวันนี้ก็จบลงไปแล้วนะครับ เป็นยังไงบ้างครับน้องๆ
สนุกมากครับ
โอ้สุดยอดเลยพี่ก็ขอขอบคุณน้องๆด้วยนะครับ ที่มาร่วมสนุกกันในวันนี้ แล้วก็
แล้วคุณผู้ชมทางบ้านตอบกันได้กี่ข้อคะ
อย่าลืมคอมเมนต์กันมาบอกด้วยนะคะ
อืมแล้วพวกเราก็ต้องขอลากันไปก่อน อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะครับ เย้
บ๊ายบาย เดี๋ยวก่อนค่ะทุกคน ก่อนที่พวกเราจะจากกันไปนะคะ พวกเรามีเกมสนุกๆ ให้ทุกคนเนี่ยได้ร่วมสนุกกันด้วยค่ะ
สามารถสแกน คิว อาร์ code ที่ขึ้นตรงนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็ตอบคำถามของพวกเราทั้งหมด สิบ ข้อ แล้วก็รอรับรางวัลจาก BFL Easy Talk ได้เลยค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะ พวกเราขอลากันไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ До свидания
พบกับตอนใหม่ๆที่พร้อมเสิร์ฟให้คุณ ทาง Facebook สำนักภาษาต่างประเทศ อย่าลืมกดติดตามแล้วคุณจะรู้ว่า ภาษาไม่ใช่เรื่องยาก ถ้าเราสนุกไปกับมัน